แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเปิดโลกที่หลักแก๊สกลางทะเลกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งก่อนนะครับ เนื่องจากว่าครั้งนี้เจอปลาเยอะมากๆเลยนะได้เจอกับปลาอังเกยยักษ์ ปลากระพงแดง ปลาอินทรีและปลาอื่นอีกมากมายเลยนะครับ แต่เป้าหมายของพวกเราส่วนมากก็จะเป็นปลาอังเกยยักษ์แล้วก็ปลากระพงแดงนะครับ และนี่ผมได้ไปยิงกับปลาอะไรทำให้ลูกดอกผมได้ขาดไปนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพวกเราก็มาติดตามรับชมรับฟังคลิปเต็มกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะนนท์นะครับ หลังจากที่เราได้เดินทางเข้าหมายมาหลายชั่วโมงนะครับ ผมก็ได้มาถึงหมายและผมก็ได้ใช้ปืนของอ่าเป็นปืนกระบอกเก่าของผมนะครับ เป็นพาโทส sniper นะ เนื่องจากว่าผมอัปเกรดมาใหม่ไง เปลี่ยนลูกดอก เปลี่ยนยาง เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้มันยิงดีกว่าเดิมนะ ผมก็เลยได้กลับมาใช้นะครับ ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนกลั้นหายใจไปพร้อมๆกับผมนะครับ ผมลงมาผมก็ได้ยกนิ้วโป้งให้นภัสไปทีหนึ่งนะ แล้วผมก็ได้เจอกับปลาไอ้ผิวน้ำนี่เขาก็เรียกว่าปลาสีขนนะครับ ไอ้ที่อยู่ด้านล่างที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็จะเป็นปลากระมงตาแดงนะ หรือว่าปลากระมงตาโตนั่นเองนะครับ ปลากระมงตาโตที่นี่ก็มีจำนวนที่เยอะ เยอะแบบมากๆเลยแบบเต็มน้ำเลยนะครับ แต่ไซส์ก็ไซส์จะไม่ใหญ่นะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมนะ ส่วนไซส์ สาม กิโลกรัมนี่จะมีน้อยนะครับ จะเจอไม่กี่ตัวนะครับที่มันอยู่ด้านล่างลึกๆนะ ผมลงมาได้ไม่นานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความลึก สิบหก เมตรเองนะ ผมก็ได้เจอกับปลาอังเกยยักษ์นะครับ ตัวนี้ไซส์เกือบ สิบ กิโลกรัมแน่ๆเลยนะครับ ผมกดเข้าไปเต็มคอเลยนะ วิ่งไปพาดกับหลักแก๊สนะครับทำให้ลูกดอกขาดเฮ้ยผมนี่แทบจะกรี๊ดตั้งแต่ในน้ำแล้วนะครับ ลูกดอกอันนี้ผมได้ใช้มาไม่กี่ครั้งเองนะครับ ตรงนี้น้ำมันก็ลึกอะน้ำสามสิบกว่าเมตรนะครับ ผมไม่พยายามดำลงไปเก็บหรอกนะ น้ำข้างล่างมันก็ขุ่นด้วยนะครับ ลงได้ได้แค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับถ้าเลยจาก ยี่สิบห้า เมตรลงไปน้ำมันก็ขุ่นนะ เสียดายมากเลยนะครับ ลูกดอกผมเพิ่งสั่งมาได้ไม่นาน ลาโลกไปซะแล้ว เมื่อกี้ก็คือเสียงน้องพัดยิงปลานะครับ ดังก๊อกเมื่อกี้นะ อันนี้ก็ลูกดอกผมได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อย เห็นแล้วก็ยังเสียดายอยู่นะครับ มาตัดคลิปเห็นแล้วก็ยังเสียดายอีกนะ นี่นะครับ น้องพัดก็ได้ว่ายขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าน้องพัดจะยิงปลาอะไรขึ้นมานะ
อย่างเหี้ย
นี่ก็คือปลากระพงแดงที่น้องพัดยิงเมื่อครู่นี้นะครับ ตัวนี้ก็ไซส์เอ่อ สามจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ก็เป็นตัวที่ถือว่าใหญ่เลยนะ และนี่ผมก็ได้เปลี่ยนปืนกลับมาใช้ปืนกระบอกใหม่ของผมแล้วนะครับ ผมก็ได้ดึงยางมา ดึงมาอีกเส้นหนึ่ง ดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะลงไปล้างแค้นนะครับก็มากั้นหายใจไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากให้ทุกคนกั้นหายใจไปพร้อมผมหรอกครับ ผมอยากให้ทุกคนกั้นหายใจตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะ มา มาทำให้ดูหน่อยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเลยครับว่าผมทำได้แล้ว ผมสามารถกั้นหายใจตั้งแต่ต้นคลิปจนคลิปจบได้โคตรเทพ เอฟ ซี ผมอย่างเทพ นี่นะครับผมลงมาที่ความลึกจุดเดิมเลยนะ ไอ้เมื่อกี้จุดที่ผมยิงลูกดอกขาดเมื่อครู่นี้นะครับ ผมก็ได้มองไปเห็นกับฝูงปลาอังเกยด้านล่างนะ ปลาอังเกยแล้วก็ปลากระพงแดงนะครับ ส่วนด้านนอกนี่ก็จะมีปลากระมงตาโตแล้วก็ปลาสากนะ ปลาสากนี่ก็มีเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ลงมาที่จุดที่ปลาเยอะแล้วนะ ไอ้ดำๆลงข้างหลังนะก็จะเป็นซากอวนนะครับ ซากอวนติดเต็มเลยนะ ตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะยิงปลากระพงแดงหรือว่ายิงปลาอังเกยดีนะครับ ผมขายในราคาเท่ากันไง ก็จะเลือกตัวที่ใหญ่กว่าดีกว่านะครับ น้องพัดก็ได้ยิงปลาอังเกยไปแล้วนะ ผมก็ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะ กดไกใส่ปลากระพงแดงหรือว่าจะกดไกใส่ปลาอังเกยดีนะ อันนี้ผมได้เล็งปลากระพงแดง เห็นมันตัวเล็กกับไม่ยิงดีกว่านะครับ แล้วก็ได้เห็นปลาอังเกยตัวใหญ่ มันใหญ่ไม่พอว่ะ แล้วได้เห็นตัวใหญ่ที่ใหญ่กว่านะ ไม่รอช้าเหนี่ยวไกเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยนะ มันวิ่งเข้าไปพันกับหลักแก๊สนะครับ มุดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย นี่ผมก็ได้พยายามกระชากกระชากออกนะครับ แต่มันไม่ออกเว้ย ก็เลยต้องปล่อยเชือกแล้วค่อยว่ายขึ้นผิวน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะ จากที่ทุกคนเห็นนะครับ เห็นที่ผมมองขึ้นมาผิวน้ำทุกคนอาจจะคิดว่ามันตื้นนะครับ แต่ที่ยิงปลาเมื่อกี้ก็เป็นความลึก ยี่สิบ เมตรเลยนะ น้ำมันใสนะครับ ทำให้มองว่าน้ำมันไม่ลึกนะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาปลดปลาตัวที่วิ่งเข้าไปพันกับหลักแก๊สเมื่อกี้นะครับ มาดูดีกว่านะครับว่ามันจะพันยังไงนะ แล้วผมจะเอาออกได้หรือเปล่านะครับ ผมลงมาผมก็ได้เจอกับปลา เอ่อ ปลากระพงแดงมันว่ายผ่านหน้าผมเห็นไหมครับเมื่อกี้ นั่นแหละครับ ปลากระพงแดงปลาอังเกยอยู่ใกล้ๆเลยนะ แต่ผมไม่สนใจแล้วครับ เนื่องจากว่าปืนผมติดอยู่นี่ไง ผมก็ได้มุดหน้าเข้าไปดูนะครับ ก็ได้เห็นว่ามันติดอยู่แค่นิดเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ผมคิดว่ามันจะพันกับอวนแบบพันม้วนทั้งอันแล้วนะ คิดว่าจะปลดยากกว่านี้นะครับ ผมก็ได้ปลดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ว่ายน้ำขึ้นผิวน้ำนะ และนี่ก็คือปลาอังเกยตัวเมื่อครู่นี้นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักกี่กิโลวะ น่าจะ ห้าหก โลแล้วมั้งครับ ผมลืมแล้วเหมือนกันนะ หลังจากที่ผมได้ยิงปลาตัวเมื่อกี้ไปนะครับ ผมก็ได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ผมได้ลงมาตรงข้างๆกับ เอ่อ หลักแก๊สนะครับ มุดไปตามท่อลงไปเลยนะ ผมก็ได้ไปเจอกับปลาอังเกยอีกแล้วนะครับ ขาประจำเลยนะปลาอังเกยเนี่ย ผมก็ได้หยุดรอให้มันว่ายขึ้นมาหานะครับ ข้างๆนี่ก็มีแต่ปลาสากนะ ปลาสากก็ไซส์ สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะครับ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายของผมไง มันผมกลัว จริงๆแล้วผมกลัวตอนยิงแล้วมันจะวิ่งไปพันกับปลาแก๊สเลย ปลาอังเกยเป้าหมายของผมก็ได้ว่ายมาหาผมแล้วนะครับ ผมก็ไม่รอช้าที่จะค่อยๆไหลลงไปเพื่อที่จะย่ำกระหม่อมนะครับ ผมได้ทำการย่ำกระหม่อมเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ถ้าว่าตัวนี้มันวิ่งไปพันกับด้านล่างเว้ย ม้วนเสาเลยนะครับ แต่ผมก็พยายามดึงดึงขึ้นมานะ ผมมาดูกันดีกว่านะครับ ครั้งนี้ผมจะเอาชีวิตรอดไปถึงผิวน้ำได้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะ มองจากด้านล่างขึ้นมานะครับเหมือนผิวน้ำจะอยู่ใกล้ๆนะครับแต่ใช้เวลาในการว่ายขึ้นมานานพอสมควรเลยนะและครั้งนี้ผมก็ได้รอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าผมผมไม่ดึงปลาขึ้นมาไงผมปล่อยปลาให้ปลาพันข้างล่างถ้าผมพยายามดึงปลาขึ้นมาด้วยนี่ผมน่าจะสู่ขิตไปแล้วนะครับเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับดำน้ำนี่เป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยนะมันสามารถเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลยนะครับก็พยายามดูแลตัวเอง นะครับบอกใครวะไม่ได้บอกทุกคนนะครับบอกตัวเอง ปลาที่ยิงเมื่อกี้นะครับมันก็ได้ว่ายออกมาจากเสาแล้วนะทำให้ผมไม่ต้องว่ายลงไปปลดให้เหนื่อยอีกรอบนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากยอดเยี่ยม และผมก็ได้สาวขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นปลาอังเกย ตัวไม่ค่อยใหญ่นะนี่ปลาอังเกยตัวน้อยนะครับที่ยิงเห็นผมเห็นว่าเป็นลูกปลาผมจะไม่ยิงอยู่แล้วนะผมว่าจะเลือกยิงปลาที่ใหญ่ๆนะครับแต่ยิงปลาเล็กให้ผู้ชมได้รับชมบ้างดีกว่านะแต่มันจะเทพเกินเบอร์ไปนะครับ นี่ก็คือปลาอังเกยสีสวยเลยนะครับสีทองสีส้มเลยนะและตอนนี้ผมก็ได้เจอกับปลาอินทรีนะครับผมดำมาตรงหัวหลักแก๊สนะครับตรงที่มีฝูงลูกปลาเยอะๆนะผมก็ได้เจอปลาอินทรีมันว่ายผ่านใต้ท้องผมเว้ยผมไม่รอช้าจะดิ่งว่ายไปหานะครับว่ายไปเล็งเหนี่ยวไกเรียบร้อยครับตัวนี้ไม่พลาดนะปลาอินทรีตัวนี้ผมก็ได้ตามลงมาจากผิวน้ำนะครับตรงจุดที่ผมยิงก็น่าจะไม่ลึกมากนะก็น่าจะสักประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ เมตรเองนะ ผมยิงเสร็จแล้วผมก็ได้ว่ายขึ้นมาผิวน้ำนะครับแล้วพยายามดึงปลาขึ้นมาด้วยนะ เนื่องจากว่าทำเวลาให้ไวนะครับไม่อยากเสียเวลากับการดึงปลาตัวน้อยๆนี้ให้นานนะครับไม่อยากยืดเยื้อเงี้ย และนี่ก็คือปลาอินทรีไซส์น่าจะ ขีดเดียวนะครับตัวนี้ปลาอินทรีแค่ขีดเดียวเองนะตัวนี้ก็ยังเป็นลูกปลาอยู่นะครับทุกคนสังเกตปากมันดูดิเห็นไหมครับมันคาบขวดนมมาอยู่เลยมันเพิ่งเกิดเองเว้ยตัวนี้ปลาอินทรีเพิ่งเกิดนะและตอนนี้ผมก็อยากให้ทุกคนกลั้นหายใจไปพร้อมกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้ดำลงมาแล้วนะผมก็ได้เจอกับปลาหูช้างนะครับแต่ปลาหูช้างอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่เป้าหมายของเทพอยู่แล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าเลยครับว่าครั้งนี้ผมลงไปผมจะเจอปลาอะไรและยิงปลาอะไรให้ดูเลยครับตอนนี้ผมก็ได้เจอกับเป้าหมายของผมแล้วนะครับ มันแอบอยู่ใต้ท่อนหลักแก๊สเว้ยผมเห็นหางมันโผล่มาอยู่อะ มาดูนะมันคือปลาอะไรกัน เห็นยังครับตรงปลายปืนเลยนะ หางแดงๆนั่นปลากระพงแดงนะครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ไม่พลาดนะเล็งมาตั้งแต่อยู่ผิวน้ำนะครับ ยิงเสร็จแล้วผมก็ได้ว่ายขึ้นมาผิวน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นความลึกที่ไม่ลึกมากนะครับก็น่าจะสัก สิบห้าถึงสิบหก เมตรเองละมั้งไม่ก็ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตรนะครับ และนี่ก็คือปลากระพงแดงไซส์ ห้าจุดสอง กิโลกรัมนะครับ เห็นแบบนี้คิดว่าตัวเล็กนะครับ แต่พอจับขึ้นมานี่ตัวใหญ่มากเลยนะ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นเรือแล้วกลับฝั่งแล้วนะครับ แต่ถ้าว่าผมขี้เกียจดึงยางออกไง ผมก็จะทำการหาเป้าหมายเพื่อที่จะปลดลูกดอกออกดีกว่านะครับ หาปลาทอดกันดีกว่านะ เป้าหมายของผมที่ผมลงมานี่ก็เป็นปลากระมงตาแดงนะครับ มีเป้าหมายที่เลือกไม่ถูกเลยนะแบบเต็มเลยดูดิ เห็นไหมครับปลากระมงตาแดงเยอะมากๆเลยนะ ผมก็ได้พยายามโฟกัสหาตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่มันก็มีแต่ตัวไซส์พอๆกันเลยนะ ก็เลยยิงตัวไหนก็ยิงไปเลยนะเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือปลากระมงตาแดงไซส์น่าจะหนึ่งกิโลพอดีละมั้ง ไม่ก็ แปดเก้า ขีดนะครับ ผมก็ไม่ได้หยิบไปชั่งด้วยนะ กว่าจะได้ถึงผิวน้ำนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรอีกแล้วนะครับ และนี่ก็คือปลากระมงตาโตนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์นั่นแหละครับ ตามที่เห็นเลย ไซส์ไซส์น้อยนะ เป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้ผมพาไปเปิดโลกชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็ผมก็ดีใจเออดีใจที่มีคนหลายๆคนชอบนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็นั่นเป็นปัญหาของเขานะครับ นั่นไม่ใช่ปัญหาของผมเลยนะ ท่านผู้ชมมีอะไรสงสัยกันหรือเปล่าครับ ถ้าหากมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็อ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะ แต่จะตอบหรือไม่ตอบนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ